สงกรานต์นี้ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงแต่ละพื้นที่ก็เริ่มคึกคักแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
ไปดูกันหน่อยตัวอย่างอย่างเช่นที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่หนองคายครับหนองคายเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอันนี้เนี่ยเขามีการชมความงามแล้วก็ถ่ายรูปกับทุ่งดอกทานตะวันคุณพงศธร
อืม อืม
นี่
ครับ
สุดลูกหูลูกตาแบบนี้นี่คือเทศบาลตำบลหาดคำอำเภอเมืองนะฮะ
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็ว่าได้นะเขาบอกว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายแค่ประมาณสิบเอ็ดกิโล
ครับ อืม
ออกมานิดเดียวก็จะเห็นแบบนี้ครับทุ่งดอกทานตะวันหลายหมื่นต้นพื้นที่กว้างขวางกว่าสามไร่
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ใช
ในการไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กันที่นี่
่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เดินทางเข้ามาชื่นชมความสวยงามที่นี่เนี่ยบอกเลยนะครับกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศและก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ
ครับ อืม ครับ
คาดหมายว่าตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วสงกรานต์นี้น่าจะหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวมากกว่านี้อีกนะครับ
เราก็ไปดูหนึ่งเรื่องนะครับที่เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมามีครูสอนดำน้ำท่านหนึ่งเขาดำน้ำลงไปไปดำน้ำที่หมู่เกาะสุรินทร์
ครับ อืม ครับ อ่า
จังหวัดพังงาใช่ไหมแล้วบังเอิญว่าขณะดำลงไปเนี่ยไปชมความงามของเขาเรียกว่าเป็นเป็นกองหินริเชลิว
ฮะ ครับ อืม
ที่มีความสวยงามมากและขึ้นชื่อมากแต่บังเอิญว่าดำลงไปวันนั้นเนี่ยไปเจอปลาตาย
ก็คือตอนแรกจะจะดูปะการังนี่แหละ
เยอะเลย ใช่
แล้วเจอปลาตาย
เจอปลาตายเสร็จปุ๊บพอไปสังเกตกองหินเนี่ยกลับเห็นเหมือนเป็นรอยแตกรอยแตกที่ว่าเนี่ยเหมือนรอยโดนระเบิด
อ๋อ ครับ เออ
ทำให้ครูสอนดำน้ำสาวรายนี้ต้องมีการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาลงใน Facebook เพื่อ
เออ
ตามหาตัวคนทำความผิดว่ามาทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ก็ให้ ให้ช่วยตรวจสอบด้วย
อ่าใช่ทำให้ทางด้านของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ยนักวิชาการคนดังท่านก็เลยเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงให้ด้วย
อืม
ช่วยนำเรื่องนี้มาโพสต์มาแชร์ต่อนะครับแล้วเสร็จแล้วทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสำรวจตรงจุดนี้ไม่พบว่ามีการระเบิดแต่อย่างใด
อ๋อคือตอนแรกคิดว่าน่าจะมีการทำลาย
ครับ
แต่ปรากฏพอเข้าไปตรวจสอบแล้ว
อืม
กลับยังสมบูรณ์อยู่เหรอฮะ
ก็ยังคงสวยงามสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับทำให้ล่าสุดดร.ธรเองนะครับก็ออกมาโพสต์
อ้าว
Facebook นำคำขอโทษของครูสอนว่ายน้ำท่านนี้ขออภัยสอนดำน้ำท่านนี้
คุณสอนดำน้ำ อืม
นะครับมาโพสต์ Facebook แล้วขอโทษบอกว่าที่ให้ข้อมูลแนวปะการังถูกทำลายเกินจริงไปนะครับจากเรื่องนี้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไป สำรวจกองหินริเชลิวแต่ไม่พบความเสียหายที่คุณประวันบอกไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ติดต่อกลับไปยังผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวเพื่อทำการยืนยันแล้วก็ชี้ชัดจุดที่พบเห็นเหตุการณ์
อ่า
ล่าสุดดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ที่เร่งตรวจข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ขอโทษที่ให้ข้อมูลเกินจริงไปยืนยันว่ากองหินริเชลิวตอนนี้ยังคงสวยและสมบูรณ์อยู่พร้อมกับโพสต์หนังสือชี้แจงของนายพุทธพจน์คูประสิทธิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เพื่อเป็นหลักฐานด้วยย้ำชัดว่าตอนนี้ไม่โดนทำลายแต่อย่างใดนะครับ
อ่า ก็ไม่เป็นไรแล้วครับตัวสรุปก็คือทุกท่านเนี่ยหวังดีไม่อยากให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายถ้ายังสมบูรณ์อยู่ก็ดีแล้วแล้วก็ช่วยอนุรักษ์
ใช่ แล้วสรุป ปลาตายเพราะอะไร
ปลาตายเนี่ยคุณอาจารย์ธรเนี่ยอธิบายว่าปลาตายเนี่ยมันมีหลายสาเหตุแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะถูกมนุษย์ทำลายเสมอไปก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันจุดนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ อ่า
เราไปที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้จะมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่แต่ต้องอย่าลืมว่าเราต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีแล้งก็แล้งหนักจริงๆถ้ามันมานะครับล่าสุดทางชลประทานนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดชัยนาทต้องใช้วิธีการงดส่งน้ำเข้าระบบเพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบใหม่ให้เพียงพอในหน้าแล้งนี้นี่คือสภาพคลองชลประทานที่ชัยนาทครับมันเริ่มแห้งขอดแล้วครูพงศธร
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าทางโครงการชลประทานทุกแห่งในพื้นที่เนี่ยเขาหยุดผันน้ำหยุดผันอย่างสิ้นเชิงอันนี้เป็นไปตามแผนการบริหารน้ำในหน้าแล้งเลยนะครับเพื่ออะไรก็เพื่อรีเซ็ตระบบของมันเรื่องของการใช้น้ำของเกษตรกรเนี่ยต้องสอดคล้องกันด้วย
ครับ
ตามแผนของกรมชลประทานนะครับเขาจะเริ่มส่งน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูการผลิตปีนี้ก็คือหนึ่งพฤษภาคมนี้หลังการปิดบานระบายน้ำของแต่ละลำคลองส่งน้ำเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เลยต้องนำโซ่กุญแจเนี่ยมาคล้องเอาไว้เลยนะ
อืม
มาคล้องเพื่อป้องกันการลักลอบคนที่ไปเปิด บางคนเนี่ยอยากจะได้น้ำเข้ามาทำการเกษตรแล้วไป
ครับ
ลักลอบเปิดอย่างนี้ก็ไม่ได้
อืมไปลักลอบ ครับ
ต้องมีคนเฝ้านะครับตอนนี้ชลประทานเขาขอความร่วมมือไปยังเกษตรกรนะครับชะลอการเพาะปลูกออกไปก่อนจะดีกว่า
โดยเฉพาะนาข้าวเนี่ย
ใช่
อืม
นาปรังนี่ก็ไม่ได้เลยนะครับส่วนนาข้าวในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกกว่าหนึ่งล้านหกแสนไร่ที่มีการลงมือทำไปแล้วเนี่ยเกษตรกรก็เก็บเกี่ยวไปแล้วบางส่วนเหลือที่กำลังจะเก็บเกี่ยวอีกสี่แสนไร่ท่านยืนยันนะครับว่าไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บริหารจัดการกันให้ดีต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ส่วนในช่วงนี้จะพาไปดูบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยตอนนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีความคึกคักแล้วอย่างที่คุณประวันได้บอกไปก่อนหน้านี้เริ่มที่จังหวัดพิษณุโลกครับได้มีการเตรียมพร้อมสถานที่หลายแห่งเพื่อจัดงานสงกรานต์วิถีไทยเช่นที่วัดราชบูรณะปีนี้เนี่ยจะมีขบวนม้าแห่ผ้าห่มพระเจดีย์หลวงแล้วก็มีการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุมีการจัดประกวดด้วยนะครับก่อเจดีย์ทรายเพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมของชาวไทย
ครับ
ส่วนที่สวนชมน่านนะครับที่อยู่ด้านข้างวัดราชบูรณะเนี่ยก็มีการจัดสถานที่สำหรับจัดงานตลาดนัดนั่งแคร่ย้อนยุคเมืองสองแควด้วยนะครับใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้ที่นี่ ไปที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างครับมีการเปิดงานสงกรานต์สรงน้ำพ่อปู่บูชาหลักเมืองแล้วก็ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองพิจิตรมีการจัดขบวนแห่อย่างสวยงามนำพระพุทธรูปจำลองของพระเกจิชื่อดังของเมืองพิจิตรอย่างหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินมาให้ประชาชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ยังมีการสรงน้ำพระยา
บำรุงดูแลรักษาอนุรักษ์ฟื้นฟู แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบ้านเมือง
โคตรบองนะครับหรือว่าเจ้ากาญจนกุมารที่เป็นผู้สร้างเมืองพิจิตรโดยงดงามรื่นเริงทั้งหมดด้วยครับ
นี่นะครับบรรยากาศทั่วไทยอ้าวกลับมากรุงเทพครับเย็นแล้วพาไปดูของกินอร่อยๆกันดีกว่าพาคุณผู้ชมไปที่เยาวราช
ครับ อืม ครับ
ไปดูร้านข้าวแกงเก้าอี้ดนตรี
อืม
รู้จักข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีไหมคือไม่มีโต๊ะ
คือเก้าอี้อ่ะเก้าอี้รู้จัก
มีแต่เก้าอี้วาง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 ที่ถนนแล้วก็ผลัดกันนั่งกินตรงนั้นแหละอันนี้คือร้านข้าวแกงเจ๊กปุ้ยแล้วเขาบอกว่าแถวยาวเหยียดเลยนะ
ครับ อ๋อ ฮะ ครับ อืม
ตามคุณกนกดวนจรัสกุลหงพาไปชิมกันครับ
ครับ
หากจะพูดถึงอาหารแนวสตรีทฟู้ดคงจะต้องนึกถึงถนนเยาวราชแห่งนี้ค่ะ ที่ได้รวบรวมร้านอร่อยเด็ดทั้งของคาวและหวาน ให้ได้เลือกรับประทานกันตลอดทั้งเส้นทาง ตั้งแต่เช้าจรดค่ำซึ่งหากใครนะคะที่ผ่านมาแถวถนนมังกร ซอยข้างกับวัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ ก็มักจะคุ้นตากับภาพการต่อแถวอันยาวเหยียดของลูกค้า ที่มารอลิ้มรสชาติความอร่อย ของข้าวแกงที่มีชื่อเสียงมากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่มีชื่อร้านว่าเจ๊กปุ้ย และหนึ่งเอกลักษณ์ที่สะดุดตาไม่แพ้กันนะคะ ก็คือภาพคนนั่งกินข้าวแกงอยู่ริมฟุตบาท เพราะที่ร้านแห่งนี้ค่ะจะมีเก้าอี้เพียงแค่ สามสิบ ตัว ไม่มีโต๊ะไว้ให้บริการ แต่ด้วยรสชาติที่อร่อยเด็ด จนทำให้มีลูกค้ามารอเข้าคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด จนถูกเรียกขานว่าเป็นข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีค่ะ
คุณภาพอาหารก็คือ ต้องใช้วัตถุดิบที่ดี อ่าแล้วก็ ราคาต้องโอเค รสชาติต้อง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 โอเค ถูกไหมฮะมันถึงจะอยู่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 ยืนได้
โดยร้านข้าวแกงแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจในครอบครัว ที่ได้ลูกหลานมาช่วยสานต่อความอร่อยเป็นรุ่นที่ สาม แล้วค่ะ โดยตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ทุกคนก็จะเริ่มเข้าครัวทำอาหารกันที่บ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ โดยเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะคะ คือแกงกะหรี่หมู แกงกะหรี่เนื้อ แกงเขียวหวานไก่ ผัดเผ็ดปู ไข่พะโล้ และอีกหลากหลายเมนูที่อร่อยเด็ดไม่แพ้กันค่ะ และเมื่อลูกค้ามาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เพียงแค่จับจองเก้าอี้นั่ง เจ้าของร้านก็จะมารับออเดอร์ด้วยตัวเอง และด้วยความสามารถทางความจำ เหมือนพก memory ติดตัวไว้ ที่แม้ลูกค้าจะมาพร้อมกันเป็นสิบ แต่ออเดอร์ก็ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว หรือจะสั่งใส่ถุงกลับบ้านก็จำได้ทุกเมนู และคิดเงินได้แม่นยำเช่นเดียวกันเลยค่ะ
ไก่ปูข้าวเยอะ
และด้วยรสชาติที่อร่อยถูกปากและราคาที่ย่อมเยาเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ บาท จึงทำให้หลายคนเป็นลูกค้าประจำมานานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะพอเมื่อได้ทานครั้งแรกแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาทานอีกครั้งค่ะ และแม้ลูกค้านะคะจะเยอะแต่หลายคนก็ยอมยืนรอต่อแถว พอเมื่อได้ทานแล้วหลายเสียงต้องบอกว่าอร่อยจนลืมเมื่อยไปเลยค่ะ
มากินที่นี่กี่ปีแล้วคะร้าน
มันสมัยผมเด็กๆอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็หกสิบแล้วครับเมื่อก่อนไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้นะครับเก้าอี้ขาเหล็กตัวเล็กๆเตี้ยๆแล้วจานก็เป็นจานแบบนี้อาจารย์สังกะสีอะ
มากินหลายสิบปีแล้วทำไมรสชาติยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ
มาบ่อยแทบจะทุกวันเลยใช่ไหมคะ
มาเกือบทุกวันเพราะว่า อาหารเขาสะอาดแล้วก็ ก็ไม่แพง อาจจะอาศัยเขาก็ดี ผมว่าอย่างนี้เราสวบปั๊บเดียวเราไม่ได้มีธุระอะไรเนี่ยเราทานให้อิ่มแล้วก็ไปแล้ว ไม่ ไม่ไม่เป็นปัญหา
แม้จะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่เจ้าของร้านยังบอกว่ายังไม่คิดที่จะขยับขยายร้าน หรือว่าจะนำโต๊ะมาตั้งไว้บริการลูกค้าค่ะ เพราะนี่ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนจดจำร้านของตนได้ และหากคุณผู้ชมอยากจะมาชิมความอร่อยแล้วนะคะ สามารถมาได้ทุกวันค่ะ โดยร้านจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงเกือบสามทุ่ม ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงานค่ะ
โอ้โหนี่คุณพงศธรบอกเลยว่าถ้าจริงๆแล้วมีโต๊ะเนี่ย
ครับ อืม
ข้าวแกงจะไม่อร่อยเท่านี้
ใช่
นี่ไม่มีโต๊ะนี่จุดขายจะทำให้ข้าวแกงนั่งทานแบบนี้มันจะอร่อยขึ้นเป็นพิเศษกว่าเท่าตัวหนึ่ง
ครับ มันมีอะไรมีความท้าทายเหรอ
มันมีเออมันมีจุดขายอ่ะ
<laughs> ครับ
เอาไปชิมกันได้นะครับที่ข้างซอยข้างวัดเล่งเนยี่ที่เยาวราชนั่นเอง
ครับ ครับผม ก็ไปฝากท้องกันได้ ส่วนช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ไปดูความขัดแย้งที่เริ่มจะมีมากขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่ทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น ขู่ว่าจะถล่มซีเรียหนักกว่าเดิมเพื่อตอบโต้การใช้อาวุธเคมี ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ